อย่าประเมินคนอย่างคุณ ด้วยสายตาคนที่ไม่เคยพยายามอะไรเลย มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้สายตาดูถูก โดยไม่รู้จักหัวใจของใครบางคนเลยแม้แต่น้อย พวกเขาอาจเคยชินกับความล้มเหลวของตัวเอง จนคิดว่าทุกคนบนโลกนี้ก็คงไม่มีทางไปได้ไกลกว่าจุดที่พวกเขายืนอยู่ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคำพูดของคนพวกนี้ คือการที่คุณเริ่มเชื่อมัน ทั้งที่คุณไม่ใช่คนแบบนั้นเลย เพราะคุณรู้ตัวดีว่าคุณเคยผ่านอะไรมาบ้าง รู้ดีว่ากว่าจะกล้าลุกขึ้นยืนต่อหน้าโลกใบนี้ได้อีกครั้ง มันต้องฝืนใจแค่ไหน ต้องเจ็บแค่ไหน ต้องร้องไห้ในความเงียบมากกี่ครั้ง และต้องอดทนต่อคำปรามาสมาแล้วมากเท่าไหร่ การพยายามของคุณไม่เคยถูกส่งเสียงออกมาเหมือนการอวดโอ่ในโลกออนไลน์ มันไม่ได้มีคนมากดไลค์หรือชมว่าสุดยอด มันเงียบมากพอจนทำให้คนภายนอกคิดว่าคุณไม่ได้ขยับอะไรเลย ทั้งที่คุณสู้แทบเป็นแทบตายกับความกลัวในหัวตัวเองทุกวัน บางคนอาจเห็นแค่รอยยิ้มของคุณ แต่ไม่ได้เห็นมือที่สั่น หัวใจที่เจ็บ หรือคืนที่คุณนอนไม่หลับจนฟ้าสว่าง พวกเขาเห็นแค่ตอนคุณยืน แต่ไม่เห็นเลยว่าคุณเคยล้มลงกี่ครั้งก่อนจะมายืนตรงนี้ได้ คนที่ไม่เคยพยายามอะไรเลย มักจะเป็นคนแรกที่ตัดสินผู้อื่น เพราะพวกเขาไม่เคยสัมผัสกับการต่อสู้ระยะยาว ไม่รู้ว่าการเอาชนะตัวเองวันละนิดมันเหนื่อยแค่ไหน พวกเขาไม่เข้าใจว่าความสำเร็จบางอย่างไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มันคือผลจากการฝืนยิ้มในวันที่ทุกอย่างไม่เป็นใจ พวกเขาอาจมองว่าคุณยังไม่เก่งพอ ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังดูธรรมดา แต่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่า คุณมาถึงจุดนี้ได้ด้วยมือเปล่า และความตั้งใจล้วนๆ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้ใครเข้าใจ ว่าทำไมคุณยังไม่หยุดเดิน ทำไมคุณถึงยังพยายาม หรือทำไมคุณถึงไม่ยอมแพ้ ทั้งที่ชีวิตก็ไม่ได้ใจดีกับคุณเลย ความเงียบของคุณคือการประกาศศักดิ์ศรีแบบไม่ต้องใช้เสียง คนที่ไม่เคยผ่านความฝันที่ถูกหัวเราะเยาะ จะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงดื้อรั้นกับเส้นทางของตัวเองขนาดนั้น และเขาก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจด้วย บางคนอาจมองว่าคุณช้าเกินไป บางคนอาจหัวเราะเบาๆในใจเมื่อเห็นว่าคุณยังอยู่ที่เดิม แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในแต่ละก้าวที่คุณเดิน มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความลังเล และคำถามมากมายในหัวที่ต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง คุณไม่ได้เดินช้าเพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะคุณมีอะไรให้แบกไว้บนหลังมากกว่าคนอื่นหลายเท่า พวกเขาไม่เคยเห็นน้ำหนักที่คุณต้องแบก ไม่เคยฟังเสียงที่คุณบ่นกับตัวเองตอนกลางคืน ไม่เคยรับรู้ถึงแผลในใจที่คุณต้องซ่อนทุกวัน บางทีคุณก็เหนื่อยจนอยากหยุด แต่คุณก็ยังไม่ยอม เพราะคุณมีสิ่งที่สำคัญเกินกว่าจะยอมปล่อยมือ คุณมีเป้าหมายที่ฝังแน่นในหัว มีความฝันที่แม้จะสั่นคลอนก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนเข้าใจ แต่คุณเกิดมาเพื่อพิสูจน์กับตัวเองว่า คุณจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อเสียงดูแคลนของใคร คุณรู้ว่าคำพูดของคนที่ไม่เคยพยายามอะไร มักจะเบาๆ แต่แหลมคม พอจะทำให้ใจใครหลายคนถอยหลังได้ทั้งที่กำลังจะถึงเส้นชัย พวกเขาชอบพูดว่า แค่นี้เองเหรอ หรือยังไม่เห็นจะสำเร็จเลย โดยลืมไปว่า คุณไม่ได้มีโอกาสเหมือนใคร ไม่ได้เริ่มต้นพร้อมทรัพย์สินที่ล้นมือ ไม่ได้มีคนคอยหนุนหลังตลอดทาง และบางครั้งแม้แต่คำให้กำลังใจก็ต้องพูดกับตัวเองในกระจก พวกเขาไม่รู้ว่า คุณผ่านวันที่ไม่มีเงิน ไม่มีแรง ไม่มีคำตอบ และไม่มีใครอยู่ข้างกายมาแล้วกี่วันต่อกัน คุณอาจไม่มีคำพูดที่ดูฉลาด ไม่มีโปรไฟล์หรูหราให้คนยอมรับ ไม่มีคนดังที่คอยแชร์เส้นทางให้คนตาม แต่คุณมีความกล้า มีความดื้อรั้น มีหัวใจที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา และมีความเงียบที่ซ่อนพลังมากกว่าคำพูดล้นโลกของใครหลายคน อย่าลืมว่า คนที่ดูเงียบที่สุด มักจะมีเรื่องราวอยู่ในใจมากที่สุด ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะพวกเขาเลือกจะไม่พูดกับคนที่ไม่เคยเข้าใจตั้งแต่ต้น การที่คุณไม่ออกมาอธิบายตัวเอง ไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่มันแปลว่า คุณเลือกจะเดินต่อ แทนการเสียเวลาตอบโต้เสียงรบกวน ที่ไม่เคยสร้างอะไรให้ชีวิตคุณเลยแม้แต่น้อย คนที่เคยถูกสบประมาทมาก่อน จะเข้าใจดีว่ามันเจ็บแค่ไหน เวลาที่ความพยายามของเราถูกทำให้ดูไร้ค่า เหมือนสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงแทบตาย กลับถูกมองข้ามด้วยคำพูดสั้นๆ ที่ไม่มีหัวใจ และที่น่าขันก็คือ คนที่มองคุณด้วยแววตาดูแคลนพวกนั้น มักจะไม่เคยก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเลย พวกเขาไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มีโอกาส แต่ล้มเหลวเพราะไม่เคยกล้าพอจะพยายามตั้งแต่แรก พวกเขาจึงอิจฉาเมื่อเห็นใครบางคนยังลุกขึ้น แม้จะล้มซ้ำซาก เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกแย่กับตัวเองในทางลึกๆ คุณคือกระจกสะท้อนความกลัวของพวกเขา และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงอยากให้คุณล้มลงและอยู่ตรงนั้นไปตลอด แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะทำให้คนแบบนั้นสบายใจ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ใครรู้สึกดีที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย การที่คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ คือคำตอบในตัวเองว่าคุณไม่ใช่คนธรรมดา เพราะคนธรรมดาไม่อดทนได้นานขนาดนี้ คนธรรมดาไม่เงียบสู้กับตัวเองได้ทุกคืน คนธรรมดาไม่เดินต่อทั้งที่ไม่มีใครคอยปรบมือให้ ความพยายามของคุณอาจยังไม่มีคนเห็น แต่มันกำลังหล่อหลอมจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าคนทั้งโลก คุณไม่จำเป็นต้องสำเร็จเพื่อให้คนอื่นยอมรับ เพราะแค่การที่คุณไม่ยอมเป็นคนที่พูดมาก แต่ไม่ทำอะไรเลย ก็ถือว่าคุณชนะไปแล้วมากกว่าครึ่ง ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่คนทั้งโลกหันมายกย่องคุณ แต่มันเริ่มขึ้นในวันที่คุณเลือกจะไม่ยอมแพ้ ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหลังเลยแม้แต่คนเดียว วันที่คุณตื่นขึ้นมา ทั้งที่ยังเหนื่อยอยู่เต็มหัวใจ วันที่คุณบอกตัวเองว่า ไปต่ออีกนิด ทั้งที่ไม่มีเสียงให้กำลังใจเลยสักแว่ว สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครบันทึก ไม่มีใครปรบมือให้ แต่มันคือหลักฐานที่ชัดเจนว่าคุณแข็งแรงเกินกว่าคำวิจารณ์ของคนที่ไม่เคยเดินออกจากความสบายของตัวเอง หลายครั้งคุณต้องรับมือกับความรู้สึกว่าโลกไม่แฟร์ รับมือกับคำพูดดูถูกที่เหมือนจะไม่มีเหตุผล รับมือกับสายตาที่ตัดสินคุณ เพียงเพราะคุณยังไม่เป็นเหมือนที่พวกเขาคาดหวัง แต่คุณยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังลุกขึ้นในทุกเช้า ยังฝัน ยังทำ ยังเชื่อ และยังเดิน คุณไม่ได้แพ้ คุณกำลังเดินผ่านเขตแดนที่คนธรรมดาจะถอยตั้งแต่ก้าวแรก การถูกเข้าใจผิดไม่ได้แปลว่าคุณผิดจริง การไม่มีคนเห็นค่าไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า และการที่คุณยังไม่ถึงเป้าหมาย ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังหลงทาง มันแค่หมายความว่าเส้นทางของคุณยากกว่า และต้องใช้เวลานานกว่า ซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลย ถ้าคุณยังกล้าเผชิญหน้ากับทุกก้าวที่ตามมา เพราะไม่มีอะไรยากไปกว่าการต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยคนที่ไม่เคยพยายาม ถ้าคุณรู้สึกว่าโดนดูถูกจากใครบางคน เพราะเขาเห็นคุณยังอยู่ที่เดิม บอกตัวเองให้มั่นใจเงียบๆว่า เขาไม่ได้อยู่ในเส้นทางของคุณ เขาแค่ยืนอยู่นอกถนน แล้วตะโกนใส่คนที่ยังกล้าเดิน ไม่มีนักวิ่งคนไหนหันไปฟังเสียงในข้างทาง ถ้าเขารู้ว่าปลายทางของตัวเองสำคัญกว่าเสียงของคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนเลย คนบางคนใช้ชีวิตแบบลอยผ่านวันคืน โดยไม่เคยหยุดตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาอยากเป็นใคร เขาจึงไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของคนที่ยังต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ทุกวัน พวกเขาไม่เคยทุ่มสุดตัว ไม่เคยล้มแล้วลุก ไม่เคยเสียน้ำตาในความมืด ไม่เคยตัดสินใจอะไรที่เสี่ยงจะพัง เพียงเพราะมันคือทางเดียวที่ยังพอมีความหวัง คนแบบนี้จึงไม่ใช่มาตรวัดความกล้าหรือความสามารถของใครได้เลย เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ความเงียบของคุณจะกลายเป็นภัยคุกคามสำหรับคนที่ยังอยากจมอยู่กับที่ เพราะพวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลัง ทั้งที่คุณแค่พยายามทำให้ชีวิตดีขึ้นเท่านั้นเอง คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แค่การที่คุณไม่ยอมจำนนต่อสภาพแวดล้อมแบบเดิม มันก็ทำให้คนบางกลุ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยในความเฉื่อยของตัวเองแล้ว คุณอาจได้ไม่เป็นที่หนึ่งในสายตาใคร อาจได้ไม่มีคำชื่นชมหรือรางวัลให้กำลังใจ แต่คุณมีบางอย่างที่เขาไม่มีเลยแม้แต่นิด คุณมีการเริ่มต้น มีการเติบโต มีการเจ็บและกล้าเผชิญกับมัน และสิ่งนั้นทำให้คุณไม่เหมือนใครบนโลกใบนี้เลย คนที่ไม่เคยกล้าแม้แต่จะเริ่มต้น จะไม่มีวันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเดินมาถึงจุดนี้ และทำไมคุณถึงยังไม่ยอมหยุด พวกเขาไม่เคยรู้ว่าคุณเคยลังเลที่จะถอดใจ แต่คุณเลือกจะไปต่อ คุณเคยหมดศรัทธาในตัวเอง แต่คุณกลับลุกขึ้นมาใหม่ คุณเคยถามว่าจะมีวันของเราจริงไหม แล้วก็ยังเดินต่อทั้งที่คำตอบมันยังอยู่ลิบลับ คนที่กล้ายืนอยู่ในความไม่แน่นอน กล้าพาตัวเองเข้าสู่สิ่งที่ไม่มีใครยืนยันได้ว่ารอดหรือเปล่า นั่นแหละคือคนที่ควรได้รับความนับถือ ไม่ใช่คำตัดสินจากคนที่ไม่เคยเดินออกจากจุดเริ่มต้นเลยสักครั้ง สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันอาจดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยในสายตาคนภายนอก แต่จริงๆแล้วคุณได้เดินมาไกลกว่าที่คิดมากแล้ว แค่การลุกจากเตียงในวันที่รู้สึกหมดแรง แค่การไม่ยอมตัดใจจากความฝัน แค่การยังเลือกเชื่อว่าตัวเองมีทางรอด ทั้งที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยว่าสิ่งที่ทำอยู่จะได้ผล สิ่งเหล่านี้แหละคือชัยชนะเล็กๆ ที่คนอื่นไม่มีวันเข้าใจ เพราะเขาไม่อยู่ตรงนี้กับคุณ คนที่ดูถูกคุณวันนี้อาจเคยมีฝันเหมือนคุณมากก่อนก็ได้ แต่เขาทิ้งมันไปแล้ว และไม่อยากเห็นใครทำสำเร็จ เพราะมันจะเตือนให้เขานึกถึงความพ่ายแพ้ของตัวเอง บางคนหัวเราะใส่คุณ เพราะเขาอยากซ่อนเสียงร้องไห้ในใจตัวเอง บางคนบอกว่าคุณเสียเวลา ทั้งที่สิ่งที่เขาทำอยู่ทุกวัน คือการหลอกตัวเองว่าเขาไม่เคยอยากเป็นอะไรที่มากกว่านี้เลย คนแบบนี้ไม่ได้สำคัญพอจะชี้นำชีวิตคุณได้เลย เพราะเขาไม่มีแม้แต่ความกล้าจะชี้นำชีวิตตัวเอง การที่คุณถูกดูแคลนไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีค่า แต่มันหมายความว่าคุณอยู่ในระดับที่เขาไม่สามารถเอื้อมถึงได้ โดยไม่ต้องเงยหน้า คนที่เคยพยายามอย่างแท้จริง จะไม่มีวันพูดจาทำลายใครง่ายๆ เพราะเขารู้ว่าทุกก้าวของคนอื่นมีค่าเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจว่าคุณมาไกลแค่ไหน ขอแค่คุณรู้เองก็พอว่าเส้นทางที่คุณเลือกเดินนั้น มีความหมายกับหัวใจคุณมากกว่าสายตาใครทั้งโลก ไม่ต้องเอาชนะคนทั้งโลก เอาชนะใจตัวเองให้ได้ทุกวันก็เกินพอแล้วสำหรับคนที่กำลังสร้างชีวิตใหม่จากศูนย์ด้วยมือของตัวเอง พวกเขาอาจเคยเห็นคุณล้ม และคิดว่านั่นคือจุดจบของคุณ แต่ความจริงคือ คุณแค่หยุดพัก ไม่ใช่ถอยหนี การล้มของคุณไม่เหมือนใคร เพราะมันเต็มไปด้วยบทเรียนที่คนไม่กล้าเริ่มต้นไม่มีวันได้เรียนรู้ ทุกครั้งที่คุณล้มลง คุณไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมเลย คุณกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมทุกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่คนภายนอกไม่มีวันเข้าใจได้จากแค่การมองผ่านตา ความพยายามของคุณไม่ใช่การเดินหน้า แต่มันคือการเลือกจะไม่ยอมแพ้ แม้จะมีเหตุผลนับร้อยที่ทำให้คุณท้อแท้ แม้จะไม่มีใครคอยจับมือดึงคุณขึ้น แม้จะมีแต่คำพูดเสียดแทง แม้แต่เสียงในหัวของคุณเองก็ยังบอกให้หยุด แต่คุณก็ยังเลือกจะก้าวต่ออย่างดื้อดึง คุณไม่ได้เดินเพราะทางมันเรียบ แต่คุณเดินเพราะใจคุณไม่ยอมแพ้ คนที่ไม่เคยพยายามอะไรเลย จะไม่รู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของคุณมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง พวกเขาไม่รู้ว่าคุณเคยต้องเผชิญกับความรู้สึกว่าทุกอย่างมันไร้ความหมาย แล้วก็ยังเลือกจะสร้างความหมายให้กับมันด้วยสองมือของคุณเอง พวกเขาไม่รู้ว่าทุกคำดูถูกที่เคยได้ยินมา คุณเอามันมาสร้างกำแพงให้ตัวเอง แทนที่จะใช้มันเป็นโซ่ล่ามใจ คุณไม่ได้หยุดเดิน แม้ต้องลากขาไปทีละก้าว และแค่นั้นก็ยิ่งใหญ่มากกว่าคำพูดของคนที่เอาแต่มอง คุณคงไม่ต้องการให้ใครยกย่องหรอก ขอแค่ให้คุณยังเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังทำ ยังรักษาเปลวไฟเล็กๆในใจไว้ ยังไม่ลืมว่าคุณคือใคร และกำลังมุ่งหน้าไปหาอะไร ถ้าคุณไม่ยอมให้ใครกำหนดคุณค่าของตัวเอง คุณก็ไม่มีวันสูญเสียมันไป ไม่ว่าจะมีเสียงตัดสินมากแค่ไหน มีบางคนเคยมองคุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เขาอาจจะบอกว่า เขาคงทำไม่ได้หรอก หรือไม่นานก็คงเลิก โดยที่เขาไม่เคยรู้เลยว่า แค่คุณกล้าก้าวเท้าออกมาจากพื้นที่เดิม ในวันที่ไม่มีอะไรการันตีเลย ว่ามันจะดีขึ้น มันก็เหนือกว่าคำดูถูกของเขาทุกคำแล้ว คนที่กล้าลุกขึ้นมาเริ่มเปลี่ยนชีวิตตัวเอง ในวันที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างตัว นั่นไม่ใช่แค่ความกล้า แต่มันคือหัวใจของนักสู้ตัวจริง พวกเขาไม่รู้ว่าคุณเคยนั่งร้องไห้กับโต๊ะทำงาน เคยหมดแรงกลางถนน เคยยืนมองกระจกถามตัวเองว่ายังไหวอยู่หรือเปล่า และคำตอบที่คุณเลือกไม่ใช่คำว่าไม่ไหว แต่คือขออีกนิด นั่นแหละคือสิ่งที่คนภายนอกไม่มีวันเข้าใจ คุณไม่ได้เดินเพราะมีแรงมากมาย แต่เพราะคุณเลือกจะไม่หยุดแม้จะเหลือแรงแค่ปลายเล็บ พวกเขามองคุณเหมือนคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่พวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าหัวใจของคุณกำลังส่องแสงจากภายใน แสงที่เกิดจากความเจ็บปวด การอดทน และความหวังที่ไม่เคยดับไปแม้แต่วันเดียว และแสงแบบนี้ไม่มีทางถูกกลบด้วยคำพูดของคนที่ไม่เคยจุดไฟให้ตัวเองแม้แต่ครั้งเดียว คุณไม่ต้องทำให้ใครเข้าใจ เพราะความจริงมันจะค่อยๆแสดงออกทางการกระทำของคุณทุกวัน ไม่ต้องเถียงกับใคร ไม่ต้องยืนยันอะไรให้เหนื่อย คุณแค่ทำในสิ่งที่คุณเชื่อ ทำในสิ่งที่คุณรู้ว่ามันมีความหมาย และให้เวลาเป็นคนบอกแทนคุณว่าคุณมาไกลแค่ไหน แล้ววันหนึ่ง สายตาที่เคยมองคุณอย่างดูแคลน อาจจะเปลี่ยนเป็นความเงียบ เพราะเขาจะไม่รู้จะพูดอะไร เมื่อเห็นคุณยืนอยู่บนจุดที่เขาไม่เคยกล้าฝันจะไปถึง พวกเขาอาจเคยหัวเราะตอนคุณเริ่มต้น อาจเคยพูดว่าคุณไม่มีทางไปได้ไกล อาจเคยเอาชื่อคุณไปเปรียบเทียบกับใครต่อใคร ที่เดินเร็วกว่าคุณ สำเร็จกว่าคุณ ดูดีกว่าคุณในสายตาคนภายนอก แต่พวกเขาไม่เคยอยู่กับคุณในวันที่คุณพลาด ไม่เคยเห็นคุณนั่งนิ่ง ๆ แล้วกลั้นน้ำตา เพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณกำลังจะถอดใจ คุณอาจไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครยื่นมือมาดึง ไม่มีแม้แต่คำปลอบใจที่จริงใจจากใคร แต่คุณก็ยังอยู่ตรงนี้ คุณยังไม่หยุดพยายาม คุณยังเลือกจะลุกในวันที่หัวใจมันอยากจะนอนนิ่ง ๆ คุณยังดื้อดึงต่อเส้นทางที่ไม่มีใครเข้าใจ และยังยืนยันจะเป็นในสิ่งที่คุณเชื่อ แม้ทุกอย่างรอบตัวจะบอกให้คุณเลิก ทุกครั้งที่คุณเลือกจะเดินต่อ ทั้งที่ไม่มีใครรออยู่ปลายทาง นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าคำชนะไหนๆบนโลกนี้ ไม่มีใครรู้จักคุณดีเท่าตัวคุณเอง ไม่มีใครรู้ว่าคุณผ่านอะไรมา ไม่มีใครรู้ว่าคุณอดทนกับความรู้สึกโดดเดี่ยวมานานแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าคุณเคยต้องฝืนยิ้มให้คนที่มองคุณเหมือนคนไร้ค่า ทั้งที่ในใจของคุณเต็มไปด้วยเสียงตะโกนว่า ฉันก็มีความฝันเหมือนกัน แต่คุณไม่เคยตะโกนกลับไป คุณเลือกเงียบ แล้วเอาความเจ็บพวกนั้นมาเผาเป็นแรงผลักให้ตัวเองลุกขึ้นมาใหม่ เพราะคุณรู้ว่าคนที่เดินด้วยเสียงคำรามอาจสะใจชั่วคราว แต่คนที่เดินด้วยความเงียบจะเป็นคนที่ยืนอยู่ได้นานที่สุด ไม่ใช่เพราะเขาเสียงดัง แต่เพราะเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ คุณไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่าใคร แต่เพราะคุณกล้าฝืนต่อไป แม้หัวใจจะสั่นระริก คุณอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในห้อง ไม่ใช่คนที่มีโอกาสดีที่สุดในวงสนทนา ไม่ได้เกิดมาพร้อมเส้นสายหรือคำยกย่อง แต่คุณคือคนที่ยังไม่ยอมหยุดในวันที่หัวใจแทบไม่เหลือแรงเต้น คุณยังฝืนทำในสิ่งที่ถูกต้องในวันที่มันง่ายกว่ามากถ้าจะยอมแพ้ คุณไม่เคยยอมปล่อยให้คำพูดของใครมาหยุดคุณ แม้หลายครั้งคำพวกนั้นจะฝังลึกจนกลายเป็นเสียงในหัวคุณเอง ทุกครั้งที่คุณถูกประเมินจากภายนอก พวกเขาอาจจะตัดสินจากสิ่งที่เขาเห็น แต่เขาไม่เคยรู้ว่าคุณใช้ชีวิตผ่านบททดสอบที่เขาไม่เคยกล้าเข้าใกล้ คุณอาจไม่มีรางวัล ไม่มีโล่ ไม่มีใครพูดถึงคุณในเวทีใหญ่ แต่ทุกความเจ็บปวดที่คุณก้าวข้ามมา คือรางวัลที่ไม่มีใครแย่งไปได้ และไม่ต้องโชว์ให้ใครเห็น ก็เปล่งประกายได้ในแบบของมันเอง คุณที่ไม่เคยลุกขึ้นในวันที่ทุกอย่างพัง ไม่มีวันเข้าใจคนที่ยังยืนอยู่ในซากปรักหักพัง แล้วลงมือสร้างใหม่ด้วยมือเปล่า คุณไม่ใช่คนโชคดี แต่คุณคือคนที่ไม่เลิก แม้โชคจะไม่อยู่ข้างคุณเลย คุณไม่ได้อยู่ตรงนี้เพราะใครให้มา แต่เพราะคุณเดินมาด้วยตัวเองทุกก้าว เจ็บเอง ล้มเอง ลุกเอง และกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรพรากศรัทธาในตัวเองไปได้อีกแล้ว วันหนึ่ง คนที่เคยมองคุณด้วยสายตาไม่เชื่อ จะเงียบ เพราะเขารู้ตัวว่าเขาไม่เคยเข้าใจหัวใจของคนที่พยายามจริงๆ เลยแม้แต่นิด และเขาจะไม่กล้ามองคุณแบบเดิมอีกต่อไป เพราะคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยการไม่หยุดเดินแม้จะโดนดึงไว้มากแค่ไหนต่อไป